แต่ไปเดี๋ยวนี้
แรง
อย่ามาทำเป็นดาวได้
แม่
แพรวา หน้าที่เดี๋ยวนี้
ผู้หญิงเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำนอน
ไป
เดี๋ยวนี้เลยผู้ชายมาเร็วๆนะฉันไม่อยากได้ยินเสียงผู้ใหญ่
เข้าไปเลย
รีบนอนนะผู้ชาย
ผู้ชายอย่านอนเร็วๆเลยนอนช้า
อย่าให้อารมณ์ขึ้นนะเฮ้ย
ไปเก็บของในห้องแดนในห้อง
นับ1 ถึง 2
ต้น ครูไม่ได้ทำเสียงขนาดนั้น
ก็ยังไม่ได้พูดเลยครูแพรวาพูด
เฮ้ยตัวจริง
ไปเลยเนี่ยชงอะไรเนี่ยเดี๋ยวตีมือหักเลยไป
ไปอาบน้ำ
ผู้ชายอาบน้ำเร็วๆนะถ้าไม่อาบน้ำเร็วนะ
กินโกโก้ครู
ฉันจะวีนและจะยิ่งกว่าวีนถ้าจะไปกับใครต้องระวังสักวันที่ฉันโม่นะเธอตายก็รู้ต้องรู้ไม่ได้คู่เธอ ค่ะ